ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ใน Train ที เอช นะฮะ วันนี้ผมก็ นี่ตอนที่เท่าไหร่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ อ่าฮะ วันนี้นะครับผมก็ จะเอาเกราะ ก็ part ที่แล้วผมก็ได้เกราะเนี่ยไปนะฮะ เนี่ยตอนนี้ นี่คือตอนที่เท่าไหร่เอ่ยแปดสิบเจ็ดแล้วนะฮะ ต่อไปเป็นตอนที่แปดสิบแปดนะฮะ ขาดอีก สองสาม ตอนก็ครบเก้าสิบแล้วนะฮะ นี่ครับ ในแพนดีเอสนะฮะ ผมก็จะเอาเกราะนะฮะ ซึ่ง เออ เอ้ยเอ้ยไม่เอา เออ กดผิด <laughs> โทษทีครับผม นี่ครับ เกาะนี่เลย นี่ครับ แล้วก็กดที่ที่ไม่ต้องการครับก็กดตรงนี้ไป อ่า ผมจะเอาอันไหนเอ่ย <laughs> ไม่เอาเหรียญนะ อ่า หรือจะเอา วี ไอ พี ก็ได้ เออ อ่า ผมขอไม่เอาเหรียญแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ สิบ ยี่สิบ และ ห้าสิบ นะครับ กดไป <laughs> ลืมเปิดเสียงเกมนะฮะ โอ้โห วี ไอ พี ครับผม อ่ะ กดอีกครับผม เพชรอยู่ที่ประมาณห้า อ้าว <laughs> มันได้ วี ไอ พี อีกอ่ะ อันนี้ได้เหรียญไหม โอเค อันนี้ได้เกาะนะครับ แล้วก็กดไปอีกฮะ เผื่อได้ อ่า อ่า ราคา เจ็ดสิบห้า เพชร ก็กดรีเซ็ตครับผม อ้าว <laughs> ผมขอไปรับก่อนนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยว เออ <laughs> โอเค แล้วก็ไปกดนั่นอีก โอ้ย เมา อ่าฮะ นี่ครับ กดดิ เออ ที่จริง วี ไอ พี ก็เก็บไว้นะ เออ อ่ะ กดอีกรอบก็ได้ วี ไอ พี อีกนะ <laughs> คอนเจ็ดสิบห้าโถ่เอ้ย โอ้โห ได้สอง แม่แตงล้มใบหรือเปล่า โอเคครับ ดูเพชรด้วยนะฮะ โอ้โห น่าเบื่อครับผม นั้นผม จะไม่เอา วี ไอ พี ฮะ อ่ะ นี่คือตามสัญญา อ่า ก็นั่งเติมเพชรอีก โอ้ ตาย กดไปอีกฮะ โอ้โห ได้ร้อยเหรียญ <laughs> โอเค จะรอดไหม เออ ผมขอถามอะไรหน่อยนะฮะ ต้องเก็บเพชรเยอะๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะไม่เอา วี ไอ พี เพราะฉะนั้นผมก็จะทำแบบนี้นะฮะ เอ้า มันก็ได้ วี ไอ พี เออ ส่วนใหญ่มันได้ วี ไอ พี หรือเหรียญนั่นแหละ โอ้ ได้เหรียญน่ะ <laughs> โอเค โอเค ผมขาดนะครับ ตอนนี้เพชรไม่พอนะครับ อ่า ก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละ หรือผมไม่อยากให้มันปล่อยแบบนี้นะฮะ เสียดายนะ โอ้โห ตอนนี้ <laughs> ไม่ผ่านครับ อืม ตอนนี้ วี ไอ พี ยี่สิบสอง นะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ป่ะ อ่า ยี่สิบสอง นะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้ามันมีเพชรอีกเดี๋ยวผมขอไปเติมก่อนนะฮะ อันนี้ อันนี้ในแผ่นดีนะครับ ไม่ใช่ในจีนดีเอสนะครับ โอเค เหนื่อยละ โอเค ขอพักแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าครับผม ถ้าได้มาก็ผมก็จะกลับมาให้ท่านผู้ชมมันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเคครับ บายครับ